ถ้าตอนนี้นะคะคุณกำลังเข้ามาขายในออนไลน์ แล้วคุณพบว่าคุณมีคู่แข่งเยอะมาก ทั้งสินค้าที่อาจจะเหมือนกันกับคุณ หรือสินค้าที่คุณภาพแย่กว่าคุณ หรือว่าสินค้าที่คุณภาพดีกว่าคุณ สิ่งที่คุณต้องรู้เลยคืออะไรคือณตอนนี้เนี่ยลูกค้ามีตัวเลือกเยอะมาก แต่คุณจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยมาเลือกคุณ case study เล็กๆนะคะจากไอติมแบรนด์หนึ่งของอเมริกานะคะ ตอนแรกที่เขาขายเนี่ยมันก็ทำไมมันก็ไม่ได้แตกต่างจากไอติมยี่ห้ออื่นเลย อย่างปกติเราเห็นเวลาขายไอติมเนี่ยมันก็จะมีรูปไอติมแล้วก็มีชื่อแบรนด์หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีรูปไอติมแล้วก็มีชื่อแบรนด์มีรูปไอติมแล้วก็มีชื่อแบรนด์นะคะแต่แบรนด์นี้เนี่ยชื่อว่าแบรนด์ Halotop เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาก็ทำเหมือนกันก็คือแปะชื่อแบรนด์ใหญ่เลยใช่ไหมแล้วก็ทำไมแล้วก็บอกว่าไอติมเนี่ยมันเป็นรสอะไรนะคะแต่เขาเปลี่ยนแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวเลยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มยอดขายจากที่คนไม่สนใจจากที่คนไม่อยากกินเนี่ยสู่ยอดขายกว่า347 ล้านเหรียญดอลลาร์ได้นะคะโดยการอะไรโดยการหาจุดเด่นจุดแตกต่างแล้วเอาสิ่งนั้นเป็นตัวชูเขารู้ว่าไอติมของเขาเนี่ยแคลอรี่น้อยเขาก็เลยเอาแคลอรี่เนี่ยเป็นตัวชูเลยแล้วเขียนว่าเฮ้ยไอติมถ้วยเนี้ยหรือว่าไอติมกล่องเนี้ยมีแค่280แคลอรี่เท่านั้น แค่นี้แหละทำให้ยอดขายเนี่ยถล่มทลายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำไม่ใช่การไปแปะแคลอรี่ให้กับร้านกับอาหารของคุณไม่ใช่นะแต่อาจจะ work ก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะแต่คุณต้องรู้นะว่ากลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยต้องการอะไรอะไรคือจุดเด่นหรือว่าจุดขายของสินค้าของคุณของธุรกิจของคุณแล้วเอาจุดขายนั้นน่ะเป็นตัวชูนะคะคิดให้ออกคิดให้หัวแตกเลยนะที่บอกเลยคิดให้หัวแตกเลยว่าทำไมลูกค้าจะต้องมาซื้อกับคุณไม่ไปซื้อกับเจ้าอื่นไม่ไปซื้อกับคู่แข่งรวมถึงการอะไรรวมถึงการที่ไม่ซื้ออะไรเลยนะคะแล้วสิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นจุดนี้แต่จุดนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ก็ได้แล้วก็เหตุผลนี้เนี่ยจะต้องไม่ใช่คุณภาพดีจะต้องไม่ใช่อร่อยแบบขายอาหารเลยขายอาหารอร่อยหรือว่าแบบทำมานานแล้ว10 กว่าปีหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ผลเหล่านี้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่อื่นเนี่ยใครเขาก็บอกว่าตัวเองคุณภาพดีใครขายของแล้วก็บอกตัวเองคุณภาพแย่หรือสมมติว่าขายไอติมเนี่ยมีหรอไอติมที่จะบอกว่าเฮ้ยแบรนด์เรารสชาติกลางๆมันไม่มีใครๆก็บอกอร่อยถ้าเราจะทำอาหารเราจะขายขนมหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องอร่อยปะวะโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีเหตุผลอื่นแบบอื่นแล้วมันจะต้องสะท้อนกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไป test ดูเพราะสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นจุดขายสำหรับลูกค้ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะโอเคไหมแต่ว่าถ้าคุณนะคะอยากที่จะได้ทางออกอยากที่จะเรียนรู้เรื่องนี้แบบละเอียดนะคะตอนนี้ตีน่าก็มีคลาสฟรีนะคะเป็น mini class ที่ตีน่าจะสอนฟรีชื่อว่า3วิธีโตธุรกิจในภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะได้วิธีการนะคะที่จะทำให้แบรนด์ของคุณเนี่ยโดดเด่นแตกต่างนะคะแล้วก็ไม่ไปแข่งกับเจ้าอื่นที่ราคาเนี่ยเข้ามาเรียนคลาสนี้กับตีน่าได้ตีน่าสอนสดผ่านซูมนะคะฟรีวันพฤหัสที่จะถึงนี้เพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณสนใจนะคะก็สามารถที่จะ add ไลน์มาได้เลย @krutina นะคะแล้วก็บอกน้องแอดมินว่าอะไรบอกน้องแอดมินว่าลงทะเบียนคลาสฟรีถ้าแคปหน้าจอมาได้ก็ดีเนาะน้องแอดมินเขาจะได้ไม่งงเนาะว่าเราอยากที่จะเรียนอะไรแล้วถ้าสมมติว่าคุณตัดสินใจนะคะที่จะเข้ามาเรียนในคลาสฟรีนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ